ครับสวัสดี ครั้งหนึ่งกับบรรดาพี่น้องเราชาว YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนเนาะ
เราจะถึงการประกวดตัวหญิง ก็เป็นผู้
โอ้ร้านค้าเยอะแยะ คน เยอะแยะ
รองรางวัลชมเชยนะครับในการประกวดคน
ดู โอ้เตียวไปไหน ดูมีแต่คน เออทางนั้นก็คนทางนี้ก็คนเออ
เจนิกาจากตำบลตรงคำนะครับคุณเปรมแก้ว
เนี่ย ร้านค้าเดี๋ยวไปเอวตั้งร้านค้าเตียวเลาะร้านค้าไป เตียวเลาะร้านค้า เนาะ ว่าเยอะแยะสักแค่ไหนนะครับเนาะ อ่าไปทางนี้ก่อนเนี่ย โดนัทโอ้โห โดนัท หนม หรือว่า
รางวัลชนะเลิศอันดับสองในการประกวดบัวนะครับได้แก่
ทุกอย่าง
นางสาวธีรรัตน์ไถบาจากตำบลศรีลำเพ็ญครับ
ทางนี้ก็ยังมีโดนัท
หนึ่งนะครับในการประกวดบัวนั้นได้แก่นางสาว
เยอะแยะเลยนะครับเนาะ ทางด้านนี้เห็น โอ้ หมึก นี่ร้านปลาหมึก หมึกย่าง หมึกย่างหมึกทอดหมึกอะไรต่อมีอะไรเออ บรรดาหมึกอยู่ทางนี้ทั้งนั้นเลย ดูว่า โอ้นี่ มะพร้าว มะพร้าว โอ้ดูคนน่ะ โอ้ กับข้าวกับปลาอย่างนี้อ่ะไปทางใดก็ไป โอ้มะพร้าวมะพร้าว ไปทางใดก็ไป
ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับของตำบลนะครับที่ค่อนข้าง ชื่อหอนะครับหน่อดาวตุ๊ตู่เสียงฮ้อครับ
มีแต่ร้านมีแต่ร้าน
นกแก้วหนึ่งตัวเสียงฮ้อนะครับ ในปีนี้นะครับรางวัลชมเชยมีสองรางวัลด้วยกันนะครับได้แก่นางสาวจิรนันท์ชุ่มเมืองตำบลศรีดงเย็น
สามตัวร้อย เขาลัก พวกเขาลักนะครับเนาะ เขาลักเขาลัก อะไรวะ
คุณท่านนายอำเภอปฏิธรขุนสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหน็ดเหนื่อย
เออ บอกให้หนาวเหี่ยพี่เหี่ยปัง
นะคะงาน ทุกๆวันเลยนะคะ ก็ไม่เคยได้หยุดหย่อนเลยสำหรับงานของท่านนายอำเภอของเรานะคะภารกิจก็เยอะมากเลย
อืม เหี่ยพี่เหี่ยปัง
ซึ่งงานในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยริ้วขบวนทุกขบวนนะคะรู้สึกมีความภูมิใจ
นาฬิกา แว่นตาโอ้มีแต่สวยๆ
รู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างมากเลยที่เป็นคนอำเภอชัยปราการนะคะ
ผมพ่อที่พ่อซื้อวันอันนั้น ใส่ได้เตี้ยเดียว
เราจะทำให้ทุกภาคส่วนนะคะ
น่าจะกระด้างละ
แล้วก็ ทั่วประเทศไทยให้รู้ไปเลยว่า
หมูนะ
อำเภอชัยปราการของเรา
ถึงห้าร้อยก่อน
ไม่ได้แพ้ อำเภอหรือจังหวัดใดในประเทศไทย
จัดงามอ่ะ
นะคะและนี่คือความอลังการคือความยิ่งใหญ่ความรวมใจกันของพี่น้องชาวอำเภอชัยปราการของเรานะคะโดยเฉพาะเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าพืชผลทางการเกษตรนั้นนะคะเรามีการพัฒนานะคะเรามีการพัฒนาทั้งเก้ษตรกรเองนะคะแล้วก็วิธีการอะไรต่างๆเนี่ยท่านสามารถนะคะไปสอบถามได้ที่บูธกิจกรรมได้เลยนะคะและนี่เป็นหนึ่งอาชีพนะคะหนึ่ง
อันนี้คืออะไร นาฬิกาล้วนๆ โอ นาฬิกา สวยงามสวยงาม
อุตสาหกรรมทางการเกษตรที่บอกได้เลยว่าตอนนี้บ้านเราอำเภอชัยปราการเนี่ยเขาจับตามองกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความภูมิใจ
จับตามองอะไรฮะ
ที่อำเภอชัยปราการของเราเนี่ยจัดงานแบบนี้ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะทุกภาคส่วนที่มีเป็นผู้เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ผลักดันให้เกิดงานแบบนี้นะคะถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆเลยแล้วก็ซุ้มกิจกรรมนะคะบูธกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านของอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดงเย็นนะคะเทศบาลตำบลหนองบัวเทศบาลเมืองชัยปราการแล้วก็
แว่นตา เฮ้ยไปไหน
ยังมีบูธกิจกรรมอะไรอีกหลายอย่างนะคะที่ให้ท่านได้ชมนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะ
ไปทางไหนเสียละ โอ้สวยๆ นั่งอย่างนี้เหรอ
จบไปแล้วนะครับกองสะบัด
นะคะขอให้ทุกท่านจัดแถวในเวลานี้ด้วยนะสำหรับตัวแทน
พี่น้องพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงกลางกลางลานนะครับขออนุญาตลุกหน่อยนะครับทุกคน ขออนุญาตตั้งเป็นขบวนขบวนครับเอาป้ายมาด้วยนะครับป้ายตำบลของตนเองนะครับตำบลศรีดงเย็นไปไหนเอ่ย
อย่าสลับกันนะ
ตำบลปงตำตำบลศรีดงเย็นตำบลมะ ตำบลหนองบัว
ค่ะ
อ่าขออนุญาตขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อยู่ในแง่
เอา ไม่ไม่เป็นไร
อยู่ในแง่
เราจะขอใช้พื้นที่สักครู่หนึ่งขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเราจะขออนุญาตใช้พื้นที่สักครู่หนึ่งเพื่อที่เราจะให้ริ้วขบวนทั้งสี่ตำบลนะคะได้จัดแถวนะคะของแต่ละตำบลนะคะจะมีสี่ตำบลนะคะขอให้ท่านถือป้ายของท่านด้วยตอนนี้ประธานในพิธีท่านเดินทางมาถึงแล้วสักครู่เราจะทำการเปิดงานนะคะ
ไม่ไม่ ไม่
นี่คืออะไร
เราจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานพระเจ้าพรหมสร้างเมืองและของดีอำเภอชัยปราการนะคะ ค่ะทั้งสี่ตำบลนะคะประชาสัมพันธ์นะคะมาแล้วค่ะตำบลหนองบัวค่ะ เดินสวยมาแล้วค่ะสำหรับตำบลหนองบัวนะคะ
โอเคนะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวปะกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
แยก จัดแถวเลยนะจัดแถวเลยเราจะขอใช้พื้นที่สักครู่หนึ่งนะคะขออภัยในความไม่สะดวกค่ะเราจะให้ริ้วขบวนทั้งสี่ตำบลนะคะตอนนี้หนองบัวตั้งแล้วตำบลตามมาแล้วนะคะ
ไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ ขอขอบพระคุณแล้วก็ สวัสดีนะครับ